สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะคะ ช่องฮักอีสานตามมานะ วันนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวชมวัดปากโดมนะคะ ซึ่งนะคะ ชาวบ้านเรียกว่าวัดป่าปากโดม ตั้งอยู่ในเขตอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บริเวณลำโดมนะคะ ที่มีแม่น้ำไหลลงสู่ แม่น้ำบรรจบกันอย่างสวยงามนะคะ มีศาสนสถานแห่งหนึ่งนะคะ ที่ตั้งนะคะ เด่นนะคะ สวยงามนะคะ ด้วยสถาปัตยกรรม มีองค์พญานาคนะคะ ธนมูลนคราช แม่ย่านะคะ ซึ่ง ได้สร้างขึ้นให้เราได้กราบไหว้นะคะ ไปชมกันค่ะว่า สถาปัตยกรรมนะคะ สวยงามมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งในวันหยุดนะคะ ก็จะมีผู้คนมาเที่ยวนะคะ มากมาย มากราบไหว้นะคะ ขอพร ขอในเรื่องอะไรบ้างก็จะมีเรื่องโชคลาภนะคะ การงาน บนสอบอะไรต่างๆนะคะ ส่วนมาก จะประสบผลสำเร็จนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะว่าเป็นวัดที่สวยแล้วก็สงบน่าไปกราบไหว้มากๆเลยนะคะ ซึ่ง ทางเราเองก็ เคารพนับถือท่านมากๆนะคะ วันนี้มีโอกาสดีได้มากราบไหว้ท่านนะคะ เพื่อขอพรนะคะในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เราออกเดินทางตั้งแต่ 6 โมงนะคะ ก็จะมาถึงไวหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพา ชม นะคะว่า บรรยากาศดีมากแค่ไหนนะคะ ในบริเวณวัด จะมีรูปปั้นพญานาคนะคะ สวยสดงดงามนะคะ สถาปัตยกรรม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เราก็จะมีการให้อาหารปลานะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาชมกันนะคะ มากราบไหว้ขอพรนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารปลานะคะที่เรา ได้ ทำบุญไปนะคะแล้วก็ เพื่อจะเอามา โยนให้น้องปลานะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวโตๆทั้งนั้นเลย ถ้าใครอยากจะมากราบไหว้นะคะให้มาช่วงวันหยุด แต่ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะคะเพราะว่าถ้ามาสายนี้คนอาจจะเยอะได้นะคะ ที่นี่มีตำนาน ความเป็นมานะคะแต่ว่าเราไม่ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะลงตำนาน ความเป็นมาของวัดป่าปากโดมนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ส่วนมากคนที่มาที่นี่เขาก็จะ มาแก้บนกันนะคะหรืออาจจะมาขอพรนะคะ ปลาเยอะมากนะคะ